สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน อาการยังดีกันอยู่หรือเปล่าคะ หมอนแตกกันไปกี่ใบแล้ว สำหรับวันนี้ทำแฟนคลับตื่นเต้นกันทั้งวันเลย หลังจากที่เมื่อคืนนี้ทั้งแน็กชาลี และกามิน ทั้งคู่ไม่ได้มาไลฟ์สด ด้อมชามินต่างก็บ่นคิดถึงกันใหญ่เลย สำหรับวันนี้เป็นงานแรกของนายหญิงที่มีการถ่ายโฆษณาของแม่ไผ่ทำแฟนคลับไม่เป็นอันทำงานทำการกันเลยค่ะ เพราะได้ปล่อยภาพหวานๆของทั้งคู่ออกมาทีละนิดทีละนิด แต่ละภาพนั้นก็น่ารักหวานละมุนสุดๆ โดยเฉพาะภาพที่นายหญิงกามินกำลังจับแก้มท่านแม่ทัพ เจอช็อตนี้เข้าไป บอกเลยว่าวันนี้ตายกันเรียบค่ะ กรี๊ดแตกจนเพื่อนร่วมงานตกใจกันเลยทีเดียว และคลิปเบื้องหลังการถ่ายแบบบอกเลยว่าใครไหวไปก่อนเลยค่ะ ต้องยอมรับเลยค่ะว่า นาทีนี้ไม่มีใครมาแรงเท่ากับคู่ของแน็กชาลี และกามินอีกแล้ว สำหรับวันนี้เป็นการถ่ายแบบก็ทำเอาด้อมชามินใจสั่นกันไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะ แต่พรุ่งนี้บอกเลยว่าฟินกว่านี้แน่นอนค่ะ เพราะว่าจะเป็นการไลฟ์สดคู่ของท่านแม่ทัพกับนายหญิงครั้งแรกเลยก็ว่าได้สำหรับพรุ่งนี้เวลา 2 ทุ่มตรงเจอกันที่ TikTok ของท่านแม่ทัพนะคะ ใครมีธุระก็ต้องรีบทำให้เสร็จเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพลาดจะหาว่าไม่บอกนะคะ และต่อมาทางด้านเพจดัง อย่างเพจอีกี้ขยี้ข่าว เป็นเพจที่ส่วนมากจะออกมาแฉเรื่องราวผัวผัวเมียเมียหรือว่ากลโกง ล่าสุดก็ได้โพสต์ข้อความว่า เห็นใบอินวอยของบริษัทหนึ่ง ชื่อย่อชาลีมิวสิกแล้วจึ้งมาก ถ้ามันเกิดขึ้นจริงจะกลายเป็นค่าตัวที่แพงที่สุดในประเทศ ไม่รวมลิซ่านะคะ ในไทยตอนนี้ก็อิงฟ้าแพงสุด ค่าตัวอีเวนต์แพ็คคู่แพงสุดก็ประมาณอิงฟ้า แต่กำลังจะมีแพ็คคู่ ราคาแตะ 8 หลัก ภาวนาให้มันเกิดขึ้นจริง จะดีใจกับแน็กชาลีกับกามินมากมาย ต้องบอกเลยว่าเพจต่างๆ สำนักข่าวต่างๆ ก็หันมาให้ความสนใจเรื่องราวของท่านแม่ทัพชาลี และนายหญิงกามินกันเป็นจำนวนมาก ที่ทั้งคู่สร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการ และเปิดโลกของสังคมออนไลน์ สังคมโซเชียล มีมิตรภาพทุกมุมโลก เห็นเรื่องราวของทั้งคู่แล้วก็ขนลุกเลยค่ะ เคยเห็นแต่ในนิยาย พอมาเจอเรื่องราวของทั้งคู่เข้าไปแล้ว ยิ่งกว่านิยายอีก มีครบทุกรสจริงๆค่ะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ